I'm Batman.
แป๊บนึงมันอยู่ข้างหน้ากูนี่เฮีย
ไหน
เอซี
เลือดหายบู
วิ่งมา มึงนี่เนี่ยเดินหา มึงเดินหาพ่อมึงนี่
ใครแตกมึงแตกไง
บัส
ไอ้ดาโกต้ามา
หืม
บัสหาดิมันอยู่ไหนอยู่ไหน
มันมันวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย
ตรงไหนไรสัตว์
วิ่งมาตำรวจละไอ้สัตว์
พีแซดเหรอพีแซดเหรอโดนมีดฟันตายมึงโดนมีดฟันตายอ่ะมึงรู้จักเปล่าไอ้สัตว์ตีตาย
มึงเอามีดฟันมันเหรอ
มึงซ่าใช่ไหมมึงซ่าใช่ไหม
ซ่าใช่ไหมมึงซ่าใช่ไหม
ตาย มาอย่างซูเปอร์แมนกูอ่ะ
นะไม่เอาบังเกอร์เนี่ย
สี่ตัวสี่ตัว
ติดตัวติดตัว
โอ้ เอฟ ดี ทางซ้าย ทางซ้ายวิ่งเข่าแล้ว เอฟ ดี
แตกสองเอ็นวีแตก
เออ เอฟ ดี แตก
โอ้ยโอ้ย
ตายหมดสามคนนี้อ่ะ
ไอ้
มึงแทงมันตายไหม
มันหากูมันหากูแก
เกาะบังบังเกอร์กูมีอยู่สามอันหนึ่งนี่อ่ะ มาลงมานะ หกอัน
หน้ากูเนี่ยตรง ตาย
รอพร้อม
มิ ตาย ไม่ได้ไหนเนี่ยวางหาไม่ได้ ไหนมึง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  มันมีตัวที่ยังไม่ตรงนี้
หินด้านหน้าก้อนด้านหน้า
อ๋อเจอแล้ว สีแดงแตก
เข้าหลัง ที่หน้ากูมีข้ามถนนมา สองตัว
เจอวีดีแล้ว
มันตั้งบังเกอร์ดักกูแล้วอ่ะกูโดนล้อมเนี่ย
เอฟ ดี อยู่ไหนวะ
กูโดนชาร์จเนี่ยบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวกูโดนทับเลย
หลังต้องเข้า
เออ
โห
แข็งแข็งหน่อยแข็งหน่อยนั่นทับอยู่ เฮ้ย
โอ้ตาย
ตายโห
ใจเหี้ยไม่ช่วยกูเลย
เฮียเอ้ย
เกมเด็ดนอนดีแล้วเนี่ย
อ้าวเวียเดสแม่งไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูรอชัวร์
ไม่ชอบเก่งจริงเฮ้ย แม่เย็ด
โอ้ยเหี้ยมันมันนอนถูกที่อ่ะ
ก็มึงไม่ช่วยกูให้เร็วแล้ว
กูนึกว่ามีตัวเดียวไงก
มึงลงไปอยู่ลึกเกิน
ูยิงมันไม่ตาย โหแล้วแม่งดิดอย่างไวอ่ะ
ไว้โดนหลังเข้าได้ไงก็ไม่รู้ ตามันดีนะบางที
ไอไอต่อตาย ชิบหายแล้วแม่งรู้จุดกูแล้ว
ตามันดีเกินนะบางทีไอ้เหี้ย แม่เย็ด
ตายหนึ่ง ไอ้เหี้ยแม่งไม่โดน
โอ้ยค้าง นี่วิ่งข้ามถนนไปหากูฝั่งกูตัวหนึ่งอะหน้ากูเลยเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ยิงก่อนดิเอาหลังแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยว้าว้าว้าตายหนึ่ง
ตรงไหนตายอะตัวเก็บวีเดสกูเนี่ย
ตรง
จอห์นแบ็กเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันวาร์ปอ่ะ
นี่ไอ้มอส
เนี่ยวาร์ปมันวาร์ปมันวาร์ปไอ้เหี้ย
ผมตายว่ะ
โจมาหาไอ้มอสแล้วเนี่ย
ตายตาย
ไม่ตายนะไอ้มอสตัวไปหามึงอะเปลี่ยนเป็นคนเนี่ย เรียบร้อยชาร์จแล้ว
ตาย เคไนอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งพาเคตายมาอีก
ขึ้นมาข้างบนไอ้มอสมึงทำไรมอสแป๊บ
เอ้ามาอีกตัวมาอีกตัวโอ้ปิงตายอ่ะโอ้อะไรเนี่ย เหี้ย
รอมันเก็บนอนดิส